สวัสดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า ขีดหน้ากระติบจ้า ขอบคุณลูกค้าเด้อจ้า ไปเฮ็ดบุญหมู่บ้านเพิ่นก็มาเอานำ เอาไปแล้ว 10 หน่วย ตังก็จ่ายแล้ว บาดอันนี้เพิ่นเอาอีกจ้านี่ มีไผเด้อสิมาเอาดอกแล้ววะ ตังก็เอาให้ไปแล้ว ลูกค้าหยังมาใจดีแท้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าผู้ใจดี กระติบกะจ้า 30 หน่วย ขีดหน้าไว้ก่อนจ้า เป็นคู่ไผคู่ลาว ของแต่ละหน่วย แต่ละหน่วยหน้าก็จะบ่ท่อกันเด้ ใส่ตอกส่ำกันอยู่ แต่ว่าบ่ส่ำกัน มีแนวขีด <laughs> ดินสอลูก ดินสอหลาน <laughs> ก็ยังบ่แล้วดอกจ้า นี่ก็ฉีดอีก งามบ่จ้า ลายนี่ เขาเจ้ามักมักเด้อลายนี่ แต่ว่าลาวเฮ็ดยากนะ ยากเป็นหยังที่ยาก เพราะว่าเฮาบ่ถนัด เขาเจ้ามักมักลวดลาย พุ้นน่ะ เครื่องแต่งตัวลาวเยอะแยะเลย ถ้ามีผู้ใดสนใจกระติบบ่จ้า ทักมาหลังบ้านเด้อจ้า เฮาก็ปรียาคนขยันเฮ็ดตามสั่งคือกันจ้า ทักมาไว้ จะเอาแบบใด จะเอาจักหน่วยจั่งซี้ล่ะจ้า ทักมาบอกไว้เลย จะเอาลายช้างบ่ หรือว่าเอาลายหัวใจ ลายธรรมดา แต่ส่ำนี้ล่ะจ้า ลายกระติบก็ได้ ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า